ยายระวังตัวนั้นน่ะ ยายมีสองตัวยายยาย ชุบโยชุบโยชุบโย ยายมันมาอีกแล้วยาย ไหนในบ้านไหนวะ เจ็บแล้วยายเจ็บแล้ว ไป ทางที่พี่มาร์ค กำลังลงล่างเขาเลยเห็นปะเบอร์สามเบอร์สามไหมว่าเบอร์สอง เอาดาวดาวดาววิ่งมาอย่างนี้ก็ดาว เล่นปลาม้าของแต่งวัยรุ่น เฮ้ยมีบนเขาอีก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ๊ะแปดโดนหัวโดนหัวโดนหัว ชุบได้อยู่ชุบได้อยู่มันมีสองตัวเลยนะ ไอเด็กเหี้ยเฮ้ยมันมีคนมันเล่นคมนะไอหนู มันไปเล่นไปน่ะตายเลย ไอดาวน่ะ มันเจาะแล้วมันเจาะแล้วเฮ้ย มีตัวดันด้วย ก็บอกแล้ว บอกแล้วมันตึงทำไปเล่นเลย เชื่อยังอ่ะ G2N น่ะ ก็บอกอยู่ว่ามันตึง ใช่ เป็นไงอ่ะเล่นเนี่ยเป็นไง เฮ้ยมีคนอยู่ตรงหลังเขาเขาด้วยฮัลโหล ดาวดาวตัวหลังเขาดาวพี่หลังเข้าเลยพี่ ดาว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 ตัวมาดาว เอานะ ดาวหนึ่งดาวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง ไม่มันมีอีก อยู่ ตัวบนเขายิงอีกตัว ตัวหลังไอ้บอลเขียวเป็นไง ดาวดาวดาวหลังไอ้บอลเขียวดาว ตายตายตายชุบชุบชุบ ตั้งไอ้บอลด้วย บนป้อมมีหนึ่งนะ ตัวบนเขาจะยิงเราแล้วเล่นเป็นด้วยเล่นคม ถ้าอยู่เสาไฟอ่ะเสาไฟ เสาไฟข้างบนนี่ เนี่ย โอ้โหแม่ง เขาต้องผ่านปั๊ม เขาต้องไปเอาเสาไฟให้อ่ะ โอ้เสาไฟวิ่งออกไปแล้ว วะ เราต้องลงเหมือนเดิมต้องลงเหมือนเดิม ต้องลงเหมือนเดิม อ้าวยายตายเหรอ เออ สองตัวตำแหน่งมาก่อน เราไม่อยู่ในวง ที่ยูโร ไอ้เหี้ยเอ้ย